คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
မင်္ဂလာပါရှင်
မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ
မြန်မာစကားသင်ကြားစို့အစီအစဉ်မှာကြိုဆိုပါတယ်ကျမชุติมาပါ
ကျွန်တော်ကိုအဲပါ
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนภาษาเมียนมากันเถอะนะคะ กับดิฉันและโกแอนะคะ เมียนมาภาษาที่เราสอนเป็นภาษาเมียนมาง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ
ครับมา
วันนี้ก็หวังว่าคุณผู้ฟังนะคะ หรือคุณผู้ชมได้กลับกันมาทำงานเอ่ออย่างปกติแล้วก็อย่างปลอดภัยนะคะ เดินทางท่องเที่ยวอย่างสนุก แล้วก็กลับมาทำงานนะคะ วันนี้เราก็พบกันในวันอังคารที่ ยี่สิบ นะคะ เมษายน คศสองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ နှစ်ထောင့်နှစ်ဆယ့်တစ်ခုနှစ် ဧပြီလနှစ်ဆယ်ရက်နေ့ အင်္ဂါနေ့ပါนะคะ
ครับ
ก็เรากลับมาสู่การทำงานเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ก็หวังว่าตอนที่คุณผู้ฟัง ไปเที่ยวสงกรานต์กัน ก็ไม่ ไม่สาดน้ำใช่ไหมคะเพราะเราได้ขอความร่วมมือว่าปีนี้เราจะไม่สาดน้ำ
ครับ
แต่เราก็แค่ว่าพรมนะคะ
ครับ
ซึ่งพรม พรมน้ำ เมื่อกี้เราก็เคย เคยบอกไปแล้วว่า เยเพียนใช่ไหมคะ
ครับผม
เยเพียนนะคะ เยเพียนดา นะคะ หรือเยเพียนเจ
ရေဖြန်းတယ်
ค่ะ
ครับ
อันนั้นคือพรมน้ำ
ใช่ครับ
แล้วถ้า รดน้ำ
รดน้ำแล้วก็ ရေလောင်းတယ်
ค่ะ
ရေလောင်းတယ်
ค่ะ
นะครับ
และก็บอกว่าไม่สาดน้ำ
ရေမပက်ဘူး
ค่ะ
ရေမပက်ဘူး
ค่ะ ไม่สาดน้ำ แต่ถ้าบอกว่าอย่าสาดน้ำ
ရေမပက်နဲ့
ค่ะ นะคะ
ရေမပက်နဲ့
มะบูกับมะเน่นะคะ แปะที่แปลว่าสาดน้ำนะคะ
ถูกต้องครับ
แต่คำนี้เราก็จำได้แม่นนะ เราจำได้แล้ว เยแปะแต่นะคะ เยแปะแต่แปลว่าสาดน้ำนะคะ แล้วเราก็ต้อง ใส่หน้ากากอนามัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ยังต้องทำอยู่นะคะ
ใช่ครับ
อ่า
မျက်နှာဖုံးစွပ်ဖို့မမေ့ပါနဲ့နော်
ค่ะ หรือ
မျက်နှာဖုံးစွပ်ဖို့မမေ့ပါနဲ့နော်
ค่ะ แล้วก็ล้างมือด้วย
လက်ဆေးဖို့မမေ့နဲ့နော်
ค่ะ
လက်ဆေးဖို့မမေ့နဲ့နော်
ค่ะ เอ่อ ล้างมือ ดิฉันดูในทีวี ของรายการ ของเมียนมานะคะ
ครับ
อ่า เขาก็จะมีการ์ตูนตลกๆ ที่พอเดินเข้าประตูบ้านมานะคะ เขาเป็นการรณรงค์นะคะ ว่าต้องล้างมือนะคะ การ์ตูนพอเดินเข้ามา เขาก็จะพูดเลย อะคุเลโกเซ อ่า อะคุเลโกเซ นะ ชอบมากเลยการ์ตูนเนี้ย เพราะว่ามันจะแปลว่าอะไรคะ
အခုလက်ကိုဆေးแปลว่า ล้างมือเดี๋ยวนี้
อ่า ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
<laughs>
คือเสียงมันก็ต้องไปด้วยเนาะ
ใช่
ว่า อะคุเลโกเซ
เดินเข้ามาบ้านปุ๊บ <laughs>
ล้างมือเดี๋ยวนี้ ใช่นะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็เวลากลับเข้ามาในบ้าน ต้องล้างมือเดี๋ยวนี้เหมือนกันนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็จำไว้ใช้นะคะ ทีนี้ ตอนที่แล้วเราเพิ่งจะเริ่ม เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับการ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องสงกรานต์ไปนะคะ ในบทนี้เราก็จะมาต่อกันนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวดิฉันได้เอาภาพ ของขนม ที่โกแอร์ได้เคยเล่าว่า เวลาช่วงสงกรานต์ ที่เมียนมาที่ย่างกุ้ง เวลาที่ ชาวบ้านได้ทำขนม มาแจก
ครับ
นะคะ ก็จะมีขนมที่ บอกว่า ชื่ออะไรนะคะ
โมลงเยโบ
ค่ะ
ครับโมลงเยโบ
นะคะดิฉันก็ไปหาภาพมาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชม
ครับ
ก็คือขนมโคนะคะ เมืองไทยถ้าเป็นทางภาคใต้นะคะ เรียกว่าขนมโค ทำด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ ผสมน้ำนะคะ ให้ปั้นเป็นก้อนได้
ครับ
นะคะ แล้วไส้ข้างในก็จะเป็นน้ำตาล น้ำตาลแว่น
ครับ
ซึ่งทำจากน้ำตาลโตนด
ครับ
นะคะ ต้นโตนดถ้าเป็นที่เมียนมานี้มีเยอะที่บากาลที่พุกามนะคะ
ใช่ครับ
ก็ทำน้ำตาลแว่น
ธัญแคนะครับ
และ ค่ะ
ธัญแค
ค่ะ อีกครั้งได้ไหม
ธัญแค
ค่ะ
ครับ
ตาเนี่ยก็คือตาลต้นตาล
ครับ
เออ พูดภาษาคล้ายกันนะฮะ ตาลเนี่ย
อืมธัญญาอาจจะมาจากตโนดกันนะฮะ
ตโนดใช่ค่ะ
เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ แล้วแค่นี้เป็นก้อนใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
น้ำตาลก้อนที่ทำมาจากตโนดก็คือน้ำตาลแว่นบ้านเรานะคะ
ครับ
แล้วคำ คำที่เราเรียกขนมเนี้ย ภาษาเมียนมาบอกว่า
โมลงเยบอครับ
ค่ะ โม่งแปลว่าขนม โล่ง แปลว่ากลมๆ
ครับผม
ค่ะ เยคือน้ำนะคะ ปอนะคะ คือลอยขึ้นมาอยู่เหนือน้ำนะคะ
ครับผม
ปอตัวนี้แต่เวลาออกเสียงเป็นโม่งโล่งเยบอ
บอครับ
นะคะ เป็นเสียงบะ เสียงบอนะ แต่ถ้าตัวเขียนก็คือปอที่แปลว่าข้างบน ดังนั้นขนมโคที่โกแอบอกว่าโม่งโล่งเยบอ ก็คือขนมโค ขนมที่แป้งมันลอยขึ้นมา
ใช่ครับน่าจะเป็นเพราะว่าตอนที่เขาต้มแล้วก็เราก็ต้องเอาไปต้มแล้วมันก็จะลอยๆอยู่นะฮะ
ต้ม ใช่ ค่ะ พอปั้นเป็นก้อนแล้วก็ยัดใส่น้ำตาลแว่นนะคะ แล้วก็ปิดปิดให้ก้อนกลมๆเหมือนเดิม แล้วเราก็ไปโยนใส่ในหม้อน้ำร้อนเดือดๆนะคะ สักครู่หนึ่งพอมันสุกมันก็ลอยขึ้นมาเหนือน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่
มันก็เยบอ
เยบอใช่
เยบอก็คือป่อนะคะ ขึ้นมาเหนือน้ำ แล้วเราก็ตักมา แล้วก็มาคลุกกับมะพร้าว
ใช่ครับ
นะคะ มะพร้าวเรียกว่าอะไรคะ
อ่าองโน
ฮะองโน
องโน
ท่านโนมันเป็นกะทิแต่อันนี้โอ่งเฉยๆ
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ คือมะพร้าวขูดนะคะ
องโนองดีนะครับองดี
อ่า องดี มะพร้าวนะคะ
นะฮะ องดี
ใส่เกลือ
องดีเชเนาะเพราะว่าเราต้องเอามาขูดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ เอามาขูดค่ะใช่ค่ะ
องดีเช
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ใส่เกลือนิดๆแล้วก็เอาที่เราตักลูกบอลเนี่ย
ครับผม
ลูกขนมเนี่ย ก็ไปกลิ้งๆในมะพร้าวใช่ไหม
ซาแน่ๆแทะ
อ่า
ใส่เกลือนิดนิดฮะ
ค่ะ
ซาแน่ๆแทะ
ซ่า แปลว่าเกลือ
เกลือ
ค่ะเน่เน่นิดหน่อยแทะใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ซาเน่เน่แทะ ใส่เกลือนิดหน่อย ก็อร่อยนะคะ
ครับผม
แล้วยังเป็นขนมมงคลด้วยนะ
ใช่ครับมาตุก
นะฮะ
ชอบมากเลยครับตอนเด็กๆกินเยอะเลยครับ
คือทำก็ง่ายนะคะ ที่เป็นขนมมงคลในประเทศไทยก็ใช้ขนมโคนี้เป็นขนมมงคลเหมือนกัน อย่างทางภาคใต้บ้านดิฉัน เราจะเห็นว่าเวลาไปงานบุญนะคะ สมัยก่อนก็ต้องทำขนมนี้ หรือเวลาที่งานแต่งงานนะคะ ก็ต้องมีขนมอันเนี้ยขนมโคเนี่ยนะคะ หรือเวลาขึ้นบ้านใหม่นะคะ เวลาเขาเขาต้องไหว้เจ้าที่ใช่ไหมคะโกแอร์เคยเห็นไหมคะพิธีขึ้นบ้านใหม่
ครับ
เวลาเขาจะไหว้หรือตั้งศาลพระภูมิ
ครับผม
มันขาดไม่ได้นะขนมอ่ามงลงยีบอเนี่ย
อืม
ขนมโคนะคะ เป็นขนมมงคล อันนี้ก็ที่เล่าให้ฟังก็เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของสองแผ่นดินของเมียนมาด้วยและของประเทศไทยด้วยนะคะ ที่เรามีความที่เหมือนกันเห็นไหมคะ หลายๆอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ นี่กลับมาที่ประเพณีสงกรานต์นะคะ สงกรานต์เราจะพูดกันถึงสงกรานต์ในเมียนมานะแล้วก็จะมีคำศัพท์และมีบทสนทนานะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
ดังนั้นเรามาเรียนคำศัพท์กันต่อดีไหมคะ
ดีครับผม
ค่ะ
อาย่า นะครับ
แปลว่ามากค่ะ มาก คำศัพท์ที่เราเรียนต่อไปนี้ จะไปปรากฏอยู่ในบทสนทนาเกี่ยวกับสงกรานต์ที่ยังโกงนะคะที่พม่านะคะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ต่างๆ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนที่เป็นบทสนทนานะคะคำต่อไปค่ะ
ครับ ซีก้า
ซีก้าแปลว่าเนืองแน่นนะคะ คนเยอะนะคะนะซีก้า
ครับ ပျော်ပါ นะครับ
ปยอเปีย
ပြောပြ
อ่าปยอเปียค่ะ
อ๋อ
นะคะ
ครับ
ปยอก็แปลว่าพูด
ครับ ขออภัยครับ
นะคะ
อ่ะ ပြောပြ
ค่ะ ส่วนคำว่าเปียแปลว่าโชว์นะคะ ถ้าโชว์การพูดให้ดูนะ
อืม
ก็คืออธิบาย
ครับ
ฮะปยอเปียนะคะไหนไหนพูดให้ดูซิก็คืออธิบายนั่นเองนะคะคำคำนี้ก็แปลว่า
ใช่ ပြောပြ
อธิบายนะคะปยอเปียนะคะ
ပြောပြပါ อ่าครับ
อ่าโปรดอธิบายค่ะ
ครับผม
นะคะ ใช่อันต่อมา
Chain Chain
เชงก็เวลาค่ะ
ครับ
หรือเราเคยเรียนคำว่าอาเชงนะคะอาเดอาเชงเวลาที่ว่างลาเลบาเนาะ
ใช่ครับ อ๋อ ဟုတ်ကဲ့
ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมคะอ่าถ้ามีเวลาว่างอาเดอาเชงชี่หยิลาเลบาเนาะอืม
<laughs> ဟုတ်ကဲ့
อือฮึอาเชงหรือเชงแปลว่าเวลาค่ะ อันต่อมาค่ะ
ရောက် ရောက်
ค่ะเจ้าก็คือมาถึงนะคะ
ครับ
ถ้าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า arrive ได้ไหม
ครับ arrive
นะคะ arrive นะคะเย้านะคะเย้าเสียงกักนะคะเย้า
ครับ
อันต่อมาค่ะ
အကြောင်း အကြောင်း
แปลว่าเรื่องค่ะ นะคะ
ครับ
อาเจ้าแปลว่าเรื่อง
မြို့တော်ဝန်
ค่ะ
မြို့တော်ဝန်
อ่ามันมีคำคำลงท้ายอยู่นิดนึงมิโยดอวุนใช่ไหม
မြို့တော်ဝန်ครับ
วุนนะคะวุน
မြို့တော်ဝန်นะครับ
ค่ะก็คือ
วนจะสั้นหน่อยนะครับ
อ่าเสียงฟังลำบากไปนิดนึงนะ
ใช่မြို့တော်ဝန်
ค่ะ
นะครับ
คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะคำว่ามิโยโดนะมิโยแปลว่าเมืองนะคะมิโยแปลว่าเมืองโดเมืองใหญ่
ใช่ ครับ
นะคะเมืองที่ใหญ่ก็คือเมืองหลวง
ครับ
นะคะก็คือจังหวัดนั่นเองนะคะมิโยโดแปลว่าจังหวัดในภาษาเมียนมาแล้วก็มีคำว่าวุนนะวุนนี่คือเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ
นะคะแปลทั้งหมดก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
ครับ
เราจะมีคำว่าวุนจีนะคะ
วุนจี
วุนจีหรือวุนจีชก
ครับ วุนจีจก
นะคะ
ครับ
คำว่าวุนอันนี้แหละค่ะวุนจีแปลว่านายกแปลว่ารัฐมนตรีนะคะรัฐมนตรีวุนจีแต่ถ้าวุนจีชกชกเขาใหญ่กว่ารัฐมนตรีก็คือนายกรัฐมนตรี
ครับ
วุนจีชกคือ Prime Minister นะคะคำว่าวุนนะคะลงท้ายตรงนี้มิโยดอวุนผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
ครับ
ก็จะมาเปิดพิธีที่ศาลากลางนะคะคำต่อมาเลยค่ะ
ครับမြို့တော်ခမ်းမ
ค่ะ
မြို့တော်ခမ်းမ
ค่ะ
ครับ
มิโยดอเมื่อกี้เราทราบแล้วแปลว่าจังหวัดตามด้วยคำว่าข้านนะคะที่มาจากอาคารนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คืออาคาร
ใช่ครับ
มะนะคะมีคำว่ามะแสดงว่ามันใหญ่
ครับ
นะคะคำว่ามะเนี่ยมันแปลว่าใหญ่ก็ได้นะคะเหมือนกับคำว่าจี้เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะมิโยดอคานมะก็คือศาลากลางจังหวัดค่ะนะคะอันต่อมาค่ะ
အခမ်းအနား
ค่ะอันคำนี้อยากจะให้คุณผู้ฟังจำเพราะว่าเป็นศัพท์ใหม่นะคะอาคารอาณานะคะอาคารอาณาแปลว่าพิธีค่ะนะคะเป็นคำที่บางทีเราต้องใช้บ่อยๆถ้ามีพิธีเปิดนะคะนายกรัฐมนตรีมาทำพิธีเปิด
ครับ ใช่ครับ
หรือรัฐมนตรีนะคะของกระทรวงการต่างประเทศมาในพิธีเปิดคำว่าพิธีเนี่ยนะคะก็คืออาคารอาณานะคะอาคารอาณาค่ะอันต่อไปค่ะ
ครับพิธีเปิดก็ต้องအခမ်းအနားဖွင့်
ค่ะ
นะครับဖွင့်
นะคะ
นะครับ
ฟินแปลว่าเปิด
ครับ
ค่ะถ้าปิดล่ะฮะ
เป้
ค่ะ
เป้
ค่ะ
ครับ นะครับ ต่อมานะครับ อากะ
ค่ะ
อากะ
อากะ เรารู้จักคำว่ากะ ที่แปลว่า รำนะคะ รำหรือเต้นรำ กะ หรือในอีกความหมายหนึ่งคือ is am are เป็นอยู่คือนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งนะคะ ความหมายที่สามคือ from จากนะคะ นะคะ อันนี้คือความหมายที่หนึ่ง ความหมายแรกคือรำนะคะ เต้นรำ พอเติมคำว่าอะไปข้างหน้านะ เสียงสั้นนิดนึง อะกะ ก็ทำให้กริยาเต้นรำเป็นการรำ เป็นคำนามขึ้นมานะคะ เป็นการร่ายรำนะคะ อากะก็คือการรำนะคะ อันนี้เราจะพบได้ในวันสงกรานต์
ครับ
ที่มิโยดอกคานมะ ก็จะมีเวทีที่เล่าไปในตอนแรกนู่นนะคะ ว่าจะมีเวทีหลายเวที เวทีการแสดง และมีการร่ายรำหลายแบบใช่ไหมคะ
ครับผม
งั้นหลายๆแบบหลายๆชนิดก็จะคือคำว่า
မျိုးစုံ
ค่ะ
မျိုးစုံ
ค่ะ มิโย แปลว่าแบบ
ครับ
นะต่างกับเสียงมิโย ถ้ามิโยเสียงสั้น แปลว่าเมืองนะคะ อย่างเมื่อกี้มิโยดอใช่ไหมคะ แต่ถ้าเสียงยาวมิโยนะมิโย อันนี้แปลว่า แบบ ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ และคำว่า ซง ส่งแปลว่าหลายๆ
ครับผม
นะคะ มิโยซงก็คือหลายแบบนะคะการแสดงหลายอย่างนะคะ
ครับ
อีกสักตัวอย่างก่อนที่เราจะเบรกดีไหมคะ
ดีครับผม หน้าเถ่าครับ
ค่ะ
หน้าเถ่า
หน้าเท้า คำนี้มีคำว่าหน้า หน้านี้แปลว่า
หูครับ
หูนะคะ ส่วนเท้า แปลว่าตั้ง
ตั้งครับ
นะคะ ไม่ได้แปลว่าหูตั้งนะคะหน้าเท้า
หน้าเถ่า
แต่เป็นคำกริยานะคะ สอง สองพยางค์เนี้ย หูตั้งเนี่ย ก็แปลว่า
ฟังครับ
ค่ะ แปลว่าฟังนะคะ
กำลังฟัง
อ่า listen ในภาษาอังกฤษนะคะ คุณผู้ฟัง
ครับ
ภาษาเมียนมาเนี่ย ความน่ารักของเขา มันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
อ่า หน้าเท้า แปลว่าฟัง แต่ว่ามันมาจากคำที่แปลว่าหูกับตั้ง หูตั้งขึ้น เวลาเราจะฟังอะไร เราก็ต้องตั้งใจฟังอย่างหูตั้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ <chuckles>
นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นะคะ แล้วกลับมาพบกับเราสองคนหลังเบรกนะคะ
ครับผม
สักครู่ค่ะ
ในเจอเดวนสอนกูเป็นลองผิดเปิงเจ็มเมื่อเขาตั้งหักกันมาต่อมือเลียว เต็มปึงมันมีลองตังเกเฮาสองในก็หูอยู่ตีเกลิดเฮาไลวนเสียยืนอยู่มาหังเก่า ปอลุกวัน ตกกว่าที่หันสายเงาเลินกอบสังหาในสัมอำมาเหมือนนังนั้น เฮามีตังกัดเย็นเจอเขาป่นหลอดไหลลองสุขเจอ ถึงมายามมือเหลียวแต่อำเสือมน ตีควันขึ้นเคอเคอเตผิดเออเนอเกเฮาสอง ถูกลี ปองเจอขึ้นอีกหนึ่ง ภายซ้ายแต่ปกมือยอมยอมเยาหันเจอเลยอยู่โยเก่ายอมเก่านอม เยาลู สังว่าเฮ็ดไหลเนอดีมือสายดีแดนขึ้นเอออำยุ่มก็วันหนึ่งภายเมื่อขึ้นเตหูถึง ความมันปีลาดมาในหักหน้าเลลาดไว้เออย้อนโคเปลี่ยนไฟ ไม่เลอใน สังว่าเฮ็ดไหลเนอดีมือสายดีแดนขึ้นเอออำยุ่มก็วันหนึ่งภายเมื่อขึ้นเตหูถึง ความมันปีลาดมาในหักหน้าเลลาดไว้เออย้อนโคเปลี่ยนไฟ เด้อเลิศไหม
ค่ะ
สวัส
กลับมาพบกับดิฉันและโกแอร์ในช่วงที่สองนะคะ ของรายการเรียนภาษาเมียนมากันเถอะนะคะ เมื่อสักครู่เราก็เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับ เรื่องงานสงกรานต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ คำต่อมาเลยค่ะโกแอร์คะ
ครับ เพียวเบ
ค่ะ
เพียวเบ
อันนี้แปลว่า ให้ความบันเทิงนะคะ ให้ความบันเทิง
ครับ เอดีเน
อือฮึ
เอดีเน
มีคำว่าเนะที่แปลว่าวันนะคะ แอดี อ่า
วันนั้น
วันนั้นนะคะ
ครับผม
ก็คือในวันนั้น ในวันสงกรานต์ก็คือในวันนั้นที่เราพูดถึง นะคะ เวลาเราใช้คำว่าแอดี
ครับ
แอดีเน นะคะ แปลว่าวันนั้น ถ้า แอดีอาคาร ก็แปลว่า
ห้องนั้น
ห้องนั้นนะคะ
ครับ
เห็นไหมคะ คำว่าแอดีนะคะ แปลว่านั้นนะคะ
ครับผม
ขึ้นมาก่อนแล้วตามด้วยคำนาม
ครับ
นะคะ แอดีเน อ่า โอเค
เอดินยาเลยก็ได้นะครับ
อ่า
ที่ก็ได้
อ๋ออ๋อ
เอดินยา
อ่าฮะแอดีเนยาที่นั้น
อืม เอดิลู
อ่าใช่
ผู้นั้น
ผู้นั้นนะคะ
ครับ ได้หมดเลยนะครับ
แอดีลู
โอเค
อือฮึอือฮึ
นะครับ ต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กะ กะ
กะ เมื่อเมื่อกี้บอกถึงว่ากะ ความหมายแรกที่แปลว่ารำ ใช่ไหมคะอากะ
ครับผม
ก็แปลว่าการร่ายรำ การรำ มาถึงตรงนี้ กะ ในความหมายที่บอกว่าจากนะคะ
ใช่ครับ
จากหรือ from นะคะ กะ นะคะ อ่ะ อย่างที่เราเคยถามว่า เบกาลาตาเล
ครับ
นะคะ เบกาลาตาเล จากไหน มาจากไหนนะคะ กะตัวนี้ล่ะค่ะ อันต่อมาค่ะ
ครับ ซะ
ค่ะ
ซะ แปลว่าเริ่มนะครับ
ค่ะ
เริ่ม
เริ่มค่ะ สะ
ได้ได้
ค่ะ
ได้ได้
อันนี้แปลว่า จนถึงนะคะ จนถึง
ครับ ลูจี
ลูจี คุณผู้ฟังลองเดาสิคะ คำนี้จะแปลว่าอะไร ลูที่แปลว่าคนนะคะ ลู จี้ คนใหญ่นะคะ จี้แปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะ ลูจี้ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ
ครับ
คนที่มีอายุมากแล้วนะคะ ลูจี และก็ต้องตรงกันข้ามกับ
ลูแง
ค่ะ
ลูแง
ก็เป็นเด็ก
ครับ
นะคะ เพราะคำว่าแง่แปลว่าอ่อนเยาว์แปลว่าอ่อนนะคะ แปลว่าเล็กๆก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ลูแง่นะคะ งั้นคนที่ยังแง่อยู่เนี่ย เหมือนลูกแง่
ครับ
<laughs> นะคะ คนที่ยังเป็นลูแง่ก็คือเป็นเด็กๆนะคะ
ครับ
อ่ะ ตรงกันข้ามกับลูจีที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ อันต่อมาค่ะ
เยเป็ดเต
ค่ะ อันนี้คงทราบแล้วมั้ง
ใช่ครับ
นะคะ เพราะเราเรียน
จาก
เรื่อง
สัปดาห์ก่อนๆแล้วนะครับ
สัปดาห์ก่อนเกี่ยวกับการสาดน้ำนะคะ เหยียบแป๊ะแต่นะคะ
ครับ
แล้วก็คำว่า
จง
โจง
จง ครับ
แปลว่าเจอค่ะ เจอนะคะ เจอกัน โจง หรือมาเจอเหตุการณ์ แปลว่า โจง ใช่ไหมคะโจง
ครับ
แล้วก็
နှစ်စဉ်နှစ်တိုင်း
ค่ะ อันนี้จะแปลว่า ทุกๆปีนะ ทุกๆปี นิดสิน นิดได้ มีคำว่า ได้
ครับ
ใต้เนี่ย ถ้าเปรียบกับภาษาอังกฤษ นิดได้ ก็แปลว่าทุกปี เป็น every year
Every
นะคะ every นั่นเองนะคะ คำว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าละได้
ลาได
อ่า
ลูได้
ลูได้
ทุกๆคน
ทุกคนนะคะ ทุกๆคนอ่า
เอ่อ
ลูได้
ลูได้
นิดได้ ทุกๆปี แล้วก็เมื่อกี้ละได้
ลาได้
แปลว่า ทุกๆเดือน
ทุกๆเดือน
ใช่ไหมคะ นะคะ นี่คือคำว่าได้
นี่ได้
อ่า
ทุกๆวัน
นี่ได้ทุกวันนะคะ อือหือ นี่ได้ นี่ได้
ครับ
นะคะ นี่ได้ นี่ที่แปลว่าวัน ใช่ไหมคะ วันเดือนปี นิดได้ทุกปี
นี่ได้
ได้หมดเลยนี่เนาะ
ครับ ได้หมดเลยครับ
ค่ะหลู่ได้นะ ก็ทุกคนยังได้เลยนะคะ
รู้ได้ อ่า
อ่า เราจะมาเรียนอีกคำหนึ่งนะคะ ซึ่งคำนี้ก็คือคำว่า
กานี
ค่ะ
นะครับ อธิ
ค่ะ
ครับ
กานี จุดจุดจุด อธินะคะ กานี จุดจุดจุด อธิ เดี๋ยวใช้ยังไง ลองดูตัวอย่างนะคะ กานี เมื่อกี้กะแปลว่าจากใช่ไหมฮะ
ครับ
จากไหนถึงไหนนั่นเองค่ะ
ครับอาจารย์
กานี จากตรงจุดนี้นะคะ ถึงจุดนี้ อธิแปลว่าถึงนะคะ เดี๋ยวเราดูเราจะใช้กับวันที่ก่อนนะคะ ยกตัวอย่างว่าจากวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก ที่เรามีการแสดงใช่ไหมคะ มีการเอ่อเต้นรำ มีการสาดน้ำกันในวันสงกรานต์ แล้วพอวันที่ สิบเจ็ด ถึงจะเป็นวันขึ้นปีใหม่
ครับ
นะคะ อ่ะ เราจะอยู่เกี่ยวกับเรื่องสงกรานต์เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาตัวอย่างจากวันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบหก นะคะ เราจะใช้ยังไงนะคะ
ครับผม ဆယ့်သုံးရက်နေ့ကနေ ဆယ့်ခြောက်ရက်နေ့အထိပါ
ค่ะ ลงท้ายด้วยคำว่าบานะคะ เซโตง สิบสาม นะคะ สิบสาม เซโตงเยนิกานีนะคะ จากวันที่ สิบสาม แล้วก็ต่อมาเป็นเซชาเยนินะ เซชาก็คือ สิบหก ใช่ไหมคะ เซชาเยนิ วันที่ สิบหก อธินะ ปิดประโยคด้วยอธิบานะคะ ลงท้ายด้วยคำว่าบา อันนี้ก็แปลว่าจากวันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบหก นะคะ และก็นิติกู
ครับ
วันขึ้นปีใหม่
ครับ
นะคะ
နှစ်သစ်ကူး
ค่ะ
วันขึ้นปีใหม่ครับ
ค่ะ
ဆယ့်သုံး ဆယ့်သုံးရက်နေ့ကနေ ဆယ့်ခြောက်ရက်နေ့အထိပါนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ประโยคต่อไปนะครับ ဆယ့်ခုနစ်ရက်နေ့ကနေ နှစ်သစ်ကူးတဲ့နေ့ပါ
ค่ะ ก็จะแปลว่าวันที่ สิบเจ็ด เป็นวันขึ้นปีใหม่นะคะ อ่า เซคุนเยนิ
က
กะ
နှစ်သစ်ကူး ပါ
อืม เซคุน สิบเจ็ด
ครับ
นะคะ แต่พอมีคำว่า เยเน วันที่มาตามหลัง เซคุนก็เป็นเซคุนะ หรือเซคุนิตนะ เซคุนิตแปลว่า
ใช่
สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เซคุนหรือเซคุนิต คำว่าคุนิต พอมีคำว่าเยเนมาตาม เขาจะเป็นเซคุนะเยเน
ครับ
เป็นคุณะนะ เซคุนะเยเนกะ นิติคูเจนิบา นะคะ วันขึ้นปีใหม่นะคะ
ครับ
ก็เราจะจบไว้ตรงนี้
ครับ
อีกเหมือนกันนะคะ จากวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก เป็น วันที่สาดน้ำกัน และพอวันที่ สิบเจ็ด ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่นะคะ วันสงกรานต์นะคะ
ครับ
เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ คราวหน้าคงได้มีเวลาที่จะมาดูบทสนทนานะคะ เกี่ยวกับวันสงกรานต์ อย่าเพิ่งเบื่อวันสงกรานต์นะคะ เราจะยังอยู่กับเรื่องวันสงกรานต์อีกตอนหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ควีพิวาชิน
ခွင့်ပြုပါခင်ဗျာ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปีนี้คงเป็นปีที่หนักมากสำหรับพี่ๆน้องๆใช่ไหมครับ โดยเฉพาะการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ที่อาจทำให้น้ำหนักของบางคนเพิ่มขึ้นจนน่าตกใจ แต่ถึงจะอยู่บ้านหรือ work from home กระทรวงการต่างประเทศก็ยังอยู่ข้างๆเราเสมอ และไม่ว่าคนไทยที่ไหนในโลกจะประสบปัญหาใดๆในต่างประเทศ เช่น เจ็บป่วย แรงงานถูกหลอก ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ หนังสือเดินทางหาย หมดอายุ รวมถึงได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็สามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำจากกระทรวงการต่างประเทศ ผ่านช่องทางต่างๆ มากมาย ช่องทางติดต่อกระทรวงการต่างประเทศ Facebook เว็บไซต์ ไลน์ Twitter Instagram และแอปพลิเคชัน Thai Consular หรือจะโทรหาสายด่วนสถานเอกอัครราชทูต และสถานกงสุลใหญ่ก็ได้นะครับ การทูตเพื่อประชาชนทุกแห่งหนเราดูแล